ฉันต้องกลับแล้ว ผู้บัญชาการหลี่เกิดอะไรขึ้น กลุ่มสัตว์ประหลาดทะเลได้ต่อสู้กับทหารแนวหน้า คราวนี้มันเป็นกระแสสัตว์ร้ายระดับหนึ่ง ฉันต้องกลับไปทันที คราวนี้จะยอมถอยไม่ได้ ผู้บัญชาการหลี่สิ่งต่างๆยังไม่สายเกินไป ไปกันเถอะ ผู้บัญชาการจะเริ่มต่อสู้ตอนนี้เลยเหรอ ถ้าวันนี้ไม่สู้ฉันก็จะสู้ไม่ช้าก็เร็ว เป็นการดีกว่าที่จะเริ่มการต่อสู้ครั้งนี้ล่วงหน้า หลังจากนั้น1 หรือ 2 เดือน กลุ่มมอนสเตอร์จะยังคงโจมตี และในมื้อเย็นนี้มีเทพสงครามมากมายมาช่วยในคราวเดียว เหล่าเทพสงครามทั้งหลาย ฉันคือหลี่ทวาย ยังมีเวลาอีก50วินาทีก่อนที่จะถึงตำแหน่งแนวหน้า มีสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนในทะเลข้างหน้า เชิญเทพสงครามผู้แข็งแกร่งเข้าสู่ตำแหน่งแนวหน้า หมายเลข1เปิดออก มอนสเตอร์เหล่านี้คือประเภทไหนกัน หลัวเฟิง เล่ยเม่ง ได้โปรดพวกคุณสองคนฆ่าสัตว์ประหลาดระดับลอร์ด นี่คือระดับลอร์ดหรอ อัศจรรย์ผู้ตรวจการหลัวยอดเยี่ยมมาก ทีม3มุ่งหน้าไปยังกับดัก S22 มีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังมากกำลังเข้าโจมตีฐานทัพของเราอย่างบ้าคลั่งใต้น้ำ มีศูนย์กลางที่อยู่ฐานทัพสงคราม วางระเบิดเพลิงที่แข็งตัวภายในรัศมี1 กิโลเมตร วางระเบิดเพลิงตอนนี้เร็วไปหน่อยไหมผู้บัญชาการ ไม่หรอก ครั้งนี้เรามี เทพสงครามผู้อยู่ยงคงกระพันอยู่ ผู้ตรวจการหลัวเฟิงได้โปรดฆ่าสัตว์ประหลาดน้ำตัวใหญ่ที่โจมตีฐาน ได้เดี๋ยวจัดการเอง